สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าไก่ย่างบางตาลนะครับหลายท่านอาจจะรู้จักใน หลายท่านอาจจะเรียกว่าไก่ย่างรถไฟนะฮะคนที่อยู่ตามคนสมัยก่อนที่อยู่จังหวัดราชบุรีก็อาจจะเคยเห็นกันมาบ้างนะครับเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาก็เดินทางด้วยรถไฟซะส่วนใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นบรรยากาศแถวนั้นเนี่ยค่อนข้างจะคลึกครื้นมากเลยถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะไม่ค่อยคลึกครื้นแล้วก็ตามแต่ก็ยังสามารถเห็นได้เหมือนกันนะฮะจุดเด่นของไก่ย่างบางตาลเนี่ยก็คือไม่มีอะไรมากครับทำง่ายๆจะเห็นว่าเป็นเสียบไม้อ่า อันนี้นะฮะเป็นแบบเสียบไม้ปิ้งอยู่นะฮะแล้วก็จะเหลืองๆนิดนึงกระเทียมเยอะๆพริกไทยเยอะๆหอมอร่อยครับทานกันบนรถไฟเนาะก็เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาลองทำดูไม่ต้องอยู่บนรถไฟก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนผสมง่ายมากเลยเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไก่ย่างบางตาลนะครับสูตรแบบง่ายๆวันนี้เราจะใช้ ไก่ครับทั้งกระดูกเลยจริงๆเขาจะพวกเขาจะใช้พวกไก่เนื้อนะครับถ้าไปตลาดก็จะสังเกตว่าหนังมันจะเหลืองนิดๆนะฮะแต่วันนี้ผมได้ไก่แบบว่าไก่ธรรมดานั่นแหละไก่ทั่วไปนะฮะแต่ว่าควรจะต้องติดกระดูกก็จะดีนะครับเป็นแบบนี้เอามาย่างก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้น ส่วน อันนี้ก็จะเป็นไม้ เขาเรียกว่าอะไรไม้ไผ่สำหรับย่างนะครับ อันนี้คือจะเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็ผมจะมีคล้ายๆว่าอะไรอะแปรงนะครับหรือพู่กันที่ผม ใช้ตะไคร้ที่เหลือเนี่ยมาทำเป็นแปรงเนาะเอาไว้ทาตอนย่างไก่กันอันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายครับน้ำปลาผงขมิ้นกระเทียมไทยนะครับกระเทียมไทยจะดีที่สุดเลยสำหรับเมนูนี้ แล้วก็น้ำเปล่าครับพริกไทยเท่านั้นเองสำหรับอัตราส่วนนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ที่ food travel dot t v ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย วิธีทำนั้นก็แสนจะง่ายครับผมจะมี ลงไปก่อนเลยนะด้วยผงขมิ้นครับ น้ำเปล่า น้ำตาลครับ พริกไทย จะเยอะนิดนึง กระเทียมต้องเยอะๆนะครับ ขอบอกว่ากระเทียมไทยเนี่ยต้องเยอะๆเลย น้ำปลาครับ เสร็จแล้วง่ายมากเลยนะที่เหลือก็เพียงแค่เอาไก่เนี่ยลงไปคลุกคลุกคลุก แล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ครับ สักประมาณ แนะนำนะครับ แนะนำให้สักสามชั่วโมงเนี่ย โอเคเลย หรือว่าถ้าเกิดรีบก็สักชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ พักไว้ในตู้เย็น เพราะว่าไก่เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีพวก ของไม่ดีนะ แบบว่าไวรัสพวกแบคทีเรียอะไรเงี้ย พวกซัลโมเนลล่าอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายที่สุดนะในบรรดาเนื้อสัตว์บก ทั้งหลายเนี่ยนะที่เรากินกันทุกวันนี้เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปพักในตู้เย็น แล้วเดี๋ยวเรากลับมาย่างกันครับ ตอนนี้ผมก็จะเอา ไก่ลงไปในกระทะแล้วนะครับ ไฟอ่อนๆก็พอครับ ไฟกลาง ตอนแรกก็ไฟกลางก่อนเนาะ พอใส่ไก่ลงไปปุ๊บ แล้วมันก็จะ ความร้อนจะลดลงนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็หรี่ไฟนะให้กลางค่อนข้างอ่อนนะครับ ผมจะเอา นี้ลงไปด้วย เครื่องเทศลงไปสักหน่อย นะครับ <coughs> ท่านผู้ชมแล้วระหว่างที่เราย่างเนี่ยเราจะมีน้ำมันกระเทียมเจียวด้วยใช่ไหม เราก็พรมไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับคอยพรมมัน แล้วก็ไก่เนี่ยมันชิ้นมันหนาใช่ไหมไม่ต้องกลับบ่อยนะครับสักห้านาทีค่อยพลิกทีหนึ่งหรือว่าถ้าชิ้นใหญ่มากสิบนาทีค่อยพลิกทีหนึ่งก็ได้เนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีนะครับ โอเคครับ อันนี้นะครับไหนๆผมก็ซื้อไม้มาแล้วเนาะผมก็เลยเอามาหนีบซะหน่อยเพราะว่าตอนแรกกะว่าจะ ย่างแบบไม่ใช้ไม้นะเพราะว่ากระทะย่างของผมนี่ค่อนข้างที่จะ มีเนื้อที่จำกัดนะครับแล้วก็ไม้เนี่ยมันก็ต้องยาวสักนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเกิด มันเลยมาตรงนี้เนี่ยมันก็จะมันก็จะแตกออกจากกันนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ผมก็จะลองเอาเนื้อไก่นะฮะสักชิ้นหนึ่งลองมาหนีบไม้ดูนะเพื่อความ ได้เป็นมีกลิ่นอายนะครับของไก่ย่างหนีบไม้แท้ๆนะฮะ โอเคตอนนี้ ไก่ก็เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ แล้วผมก็จะกลับด้านชิ้นนี้ดูอ่า นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับตอนนี้ก็ไก่ของเราก็สุกดีแล้วเนอะนะฮะวิธีดูนะครับท่านผู้ชมก็คือ เวลาใช้ส้อมหรือว่า ไม้ลูกไม้เสียบลูกชิ้นอะไรเงี้ย จิ้มเข้าไปนะครับถ้าเกิดเห็นว่าเลือดไก่เนี่ยยังไหลออกมาอยู่เนี่ยก็แปลว่ายังไม่สุกถึงข้างในนะแต่ถ้าเกิดจิ้มไปแล้วแบบทะลุง่ายๆเลยปึ๊ดแบบว่าไม่ไม่ฝืดไม่เหนียวเลยนะฮะก็แปลว่าใช้ได้หรือว่าถ้าเกิดมีน้ำ เป็นแบบขาวๆออกมานะฮะที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่น้ำเลือดแบบแดงๆอ่ะก็เป็นนั้นว่าใช้ได้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงขั้นตอนเพียงแค่การจัดจานเท่านั้นเอง โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนการจัดจานเนาะผมก็จะหั่นให้ชิ้นเล็กนิดนึงตอนแรกตั้งใจว่ามีไอ้เจ้าไม้เนี่ยนะครับแบบดั้งเดิมของเขาที่เขาจะเสียบไม้ย่างนะฮะด้วยความที่เอ่อ เอ่อมีข้อจำกัดด้าน หลายๆอย่างนะครับอย่างกระเทะอย่างกระทะอะไรเงี้ยหรือว่าเตาย่างหรือว่าไก่ที่ผมได้มานี่ก็ค่อนข้างชิ้นใหญ่นิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะ <coughs> เสิร์ฟแบบว่าสับนะฮะแล้วก็ใส่ลงไปใน ตะกร้าหวายสานนี่เลยนะครับ ก็เป็นแบบง่ายๆนะฮะ ผมจะ หั่นแล้วนะ อืมกระเด็นนะครับนิดหน่อย ขยับไปด้านข้างนะครับ เวลาที่ใช้ในการย่างนะครับก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับเท่าที่ผมถามแม่ค้ามานะครับ โอเคครับ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วผมก็จะเอาใส่ลงไปใน นี้ละอ่า นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับหา ข้าวเหนียวมาสักนิดนึงเนาะ ทานคู่กันกับน้ำจิ้มแจ่วหรือจะเป็นน้ำจิ้มไก่ธรรมดาก็อร่อยดีนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดเขียงแป๊บนึงนะครับ เละเชียว กระเด็นกระจุยกระจาย โอเคครับผมก็หน้าตาออกมาอย่างนี้นะครับ ทางบ้านอาจจะใช้ไก่ตัวเล็กลงมานิดนึงก็ได้แล้วก็ย่างให้แห้งๆเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็โอเคครับผ่านไปได้ชิมรสชาตินะฮะ แล้วก็สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ